โอ้ combo combo โอ้โหติดไฟ มาถึงด่านที่19สักที ฮึดฮึดฮึดเฮ้ย ยะ ต้องรีบจัดการศัตรูอย่าเพิ่งเข้ามาสิ หลบไม่ได้ด้วย ตาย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  มาสิ
日本一の槍
หอกที่ดีที่สุดของข้าหอกที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย48ฮึดฮึดฮึด โอ้โห199โอ้ ไม่นะไม่ โถ่ย ในที่สุด ในมันตั้งนานถึงตรงนี้สักทีบอสไฟ อื้ออื้ออื้อยะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึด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  โอ้ ชิบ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 
覚悟
เฮงดาบ เอ้ยย่อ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  โอ้ สุดโอ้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  พลังอะไรกันนี่ เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ อย่าพึ่ง กูอยากชนะ ข้าขอแค่ชนะสักตา สวยอื้อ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  นี่นี่โอ้ ฮึดฮึด โอ้ สตาร์ตันอุ้ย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  ฮึดฮึด ล้มสักทีสิวะ อือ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  อือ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 
行くぞ
ฮ่าข้ากลับมาแล้ว อือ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  อือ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  ผมถอยตั้งหลักดีกว่า เดี๋ยวเมื่อล้มมันจะเสียหลัก ถอยก่อนใจเย็นใจเย็นท่านผู้ชม ต้องใจเย็นๆแล้ว อือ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 เอาดีเอาดี ใจเย็นใจเย็นเลือด156โอ้ โอ้โอ้ย ไม่ มา
勝利。
เล่นตั้งนานไม่นะ รอกูก่อนรอกูก่อนกูจะกลับมาแค่ ในที่สุดก็เล่นมาถึงสักทีแป๊บแป๊บแป๊บปรับเสียงก่อน โอเค ในที่สุดผมก็เล่นมาถึงสักที มาดิมาดิมาดิ อึดฮึดฮึด ฮึดฮึดฮึดเยอะฮึด สวยสวยนะครับสวยสวยสวย ยัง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  โอ้ ฮึดเฮ้ยยะเฮ้ย อุ้ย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 แทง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 เหรอ สวยครับสวยบล็อกบล็อกได้ เอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ โอ้ชิบโอ้ยเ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 อ้ย ฮึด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  อะไรอีกคือโซ่อะไรอีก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 คือโซ่อะไร เออ ฮึดฮึดฮึด ลำกระบี่กระบอก
この剣で全てが決まる。
ไม่ไหวแล้วจ้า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  จ้าจ้า โอเคโอเค ยังไม่ตาย ยังมีการชุบชีวิตยังไม่ตาย ฮึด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  ฮึด ฮึดฮึด อะไรอะไรของคุณ มาด้วยความแค้น วิญญาณความแค้น นิดเดียวท่านผู้ชมนิดเดียวท่านผู้ชมนิดเดียวนิดเดียวอื้ออื้ออื้อ เอ้ยเอ้ยใหญ่เย็ดแค่ชนะชนะ โหช่างโง่เขลา วิญญาณแห่งความพยาบาท ไซโตะโมบุมาสะ พลหอกที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นนะวิญญาณที่ของศัตรูที่ตายจากแต่เต็มด้วยความเกลียดชังก็เหมือนเดิมนะ โอ้ เย็ดแค่ ผ่านสักที อ๋อเราจบแล้วนะ เรา ปิดตำนานตอนที่1ไปแล้วนะฮะ ก็ท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้หรือว่าไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ